สามสหายบำรุงใบอ้อยหน้าแล้งไม่ต้องรอฝนมีอะไรบ้างครับ วันนี้ครูแม็กจะมาเล่าให้ฟังทีละตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าพัดวันนะครับ เป็นอะมิโนสกัดนะครับ เป็นอะมิโน 18 ชนิด ธาตุอาหารครบ แล้วก็เป็นนวัตกรรมของปุ๋ยน้ำที่ทันสมัยที่สุดในตอนนี้ก็คือพ่นเข้าไปนะครับ ภายใน 1 นาทีนะครับเขาได้กินเลย ไม่ต้องรอแสงแดด ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสง เขาเรียกว่าอาหารจานด่วน เร่งการเจริญเติบโต ยืดข้ออ้อยนะครับ กระตุ้นให้แตกราก ตัวนี้นะครับ ครูแม็กใช้เป็นประจำเลย ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับ ในการ ตัวนำของปุ๋ยน้ำสามสหายนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ เอาไปทดลองใช้ลองดูนะครับ หรือเพื่อนๆสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามครูแม็กมาได้นะครับ อัตราส่วนในการพ่นก็อยู่ที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร พ่นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้พ่นเข้าไปปุ๊บได้กินทันที นี่คือจุดเด่นของอะมิโน 18 ชนิดนะครับ เป็นธาตุอาหารรวมครบอยู่ในตัวนี้นะครับพ่นได้ไม่ว่าฝนจะตก ไม่ว่าฝนแล้งนะฮะฝนตกพ่นได้หมด เพราะว่าพ่นเข้าไปปุ๊บเขาได้กินปั๊บเลยทันที โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนสงสัยอะไร ก็ติดต่อสอบถามมาได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านจะบำรุงอ้อยหน้าแล้งพัดวันแน่นอนที่สุด1ใน3สหายครับ สวัสดีทุกท่านครับ